ตอนนี้กระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณแพทองธารจะรอดหรือไม่รอดคดีในรุนแรงนะครับแล้วอย่างที่พี่ตาพูดไปว่าข่าวมันไปถึงขั้น5-4 หรือ 9-0 กันแล้ว เรื่องของการรอดพูดตรงๆก็คือเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของถุงขนมเรื่องของการวิ่งเต้นเนี่ยมันแรงมาก
ค่ะ อืม
นะครับหรือก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเรื่องคุณแพทองธารจะ ลาออกเพื่อที่จะไม่ให้มีการพิจารณาคดีในวันที่ 29 เลยหรือเปล่าเพราะฉะนั้น ผมว่าวันนี้สิ่งที่คุณแพทองธารเขาคงจะต้องคิดคือทำยังไงให้การประคองตัวเองของเขามันอยู่ไปจนถึงวันที่ 29 นะครับนั่นก็คือข่าวอื้อฉาวต่างๆจะตัดประเด็นที่คนวิพากษ์วิจารณ์ยังไงนะครับดังนั้นถ้าถามผมเนี่ยนะครับการไปนะครับ คือสัญลักษณ์ว่าคุณแพทองธารเนี่ยยังพยายามจะประคองตัวเองอยู่
อืม
ยังไม่ยกธงขาวยังไม่ยกผ้าขาวนะครับแล้วก็จะใช้เวลาจากนี้นะครับในการทำให้คนเข้าใจแกมากขึ้นนะครับรวมทั้งในการทำให้สังคมเห็นว่าแกเนี่ยพร้อมจะสู้คดีนี้อย่างตรงไปตรงมานะครับผมคิดว่านั่นคือนัยยะของการไปและผมคิดว่าคุณแพทองธารน่าจะไปนะครับเพราะว่าในอดีตคนที่โดนข้อหาในศาลรัฐธรรมนูญส่วนใหญ่ก็จะไปกันหมดนะครับเพราะว่าการไปเนี่ยมันไม่กระทบกระเทือนอะไรนะครับแตกต่างกับการไม่ไปซึ่งมันอาจจะมีผลเสียมากว่าคนจะยิ่งวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นว่าคุณกลัวอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะครับดังนั้นถ้าไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นโปรโตคอลปกตินะครับที่จะต้องไปเพื่อประคองตัวเองให้ไปสู่วันที่ 29 แล้วระหว่างนี้ก็ไป บริหารจัดการเรื่องต่างๆนะครับว่าคดีจะ ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ยังไงนะครับ
ค่ะ
9-0 จะทำให้เกิดได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
21-29 เนี่ยจะเป็นเวลาของการบริหารจัดการคดี
คือวันพรุ่งนี้ 21 ก็คือไปเพื่อที่จะชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วยตัวเอง
ครับ
ส่วนวันที่
ใช่
29 ศาลรัฐธรรมนูญก็นัดฟังคำวินิจฉัยด้วย
ใช่ครับ
อาจารย์สมเกียรติ
คือ
มีแนววิเคราะห์ยังไงคะ
คุณนรากรคือที่เมื่อกี้
ค่ะ
วานให้คุณศิโรตม์พูดก่อนเนี่ย
ให้ ค่ะ
คือเขาเป็นคนรุ่นที่จะต้องรับผิดชอบประเทศมากกว่าผมนะ แล้วจะรู้ลึกเรื่องการเมือง ตื้นลึกหนาบางมากกว่าผมจริงผมไปอยู่ปากช่อง
ค่ะ
แล้วผมก็ทิ้งประเทศไทยให้คนรุ่นนี้ดูแล เวลาคุณแพทองธารมีปัญหาเนี่ยผมก็เบื่อที่จะตามดูเพราะว่า อะไรกันนักหนาก็แค่พูดทำร้ายประเทศไทยแล้วเข้าข้างฮุนเซนจะต้องมาขึ้นศาล ผมเรียนหนังสือมานะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศตั้งแต่เป็นหนุ่มตั้งหนังสือ Getting to Yes ผมจบปริญญาเอกพอดีนะครับ 1981 นะฮะ มันไม่ต้องขึ้นศาลเราออกไปเลยเพราะเราทำความผิดอย่างมหันต์ นะฮะเป็นการทรยศต่อประเทศชาติ ไปเข้าข้างฮุนเซนไม่ต้องอธิบายไม่ต้องมาวิเคราะห์ไม่ต้องมีหนังสือ ผมก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ง่ายว่ะนะคือไปไม่ไปศาลเนี่ยคุณแพทองธารทำความผิดในวิธีตัดสินของศาลวิชาการของผมนานแล้ว
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ตาม
อืม
พอโทษทีพอตาม
ค่ะ
พอเห็นมีคนพูดถึงหนังสืออะไรอะไรผมก็เลยเฮ้ยอ่านสิ <laughs> เพราะว่ามีคนพูดถึงว่าคำให้การของแพทองธารเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีวงเล็บภาษาอังกฤษใช่ไหม
ค่ะ
มีว่าคำว่า
มี
principle negotiation นะ principle นะ
ค่ะ
principle LED นะแปลว่าการเจรจาแบบยึด
อ่า
เป็นหลักการหลักการหลักการนะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมี separate people from the problem ผมจำได้ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณสุทธิชัยหยุ่นผมดูคุณสุทธิชัยเฮ้ยคุณสุทธิชัยก็เอาปกหนังสือเล่มนี้ขึ้นจอ
ค่ะ
เฮ้ยคนรุ่นเดียวกันมันจำได้อะหนังสือเก่าๆนะฮะ
อืม
<laughs> ประมาณ 1981 ไอ้สองคำนี้มันคือ
อ่ะ
ทำให้ผมงั้นเราช่วยคิดนิดหนึ่งนะฮะ
คือหนังสือเล่มนี้อาจารย์บอกว่าเป็นหนังสือเก่าๆตั้งแต่ 40 ปีที่แล้ว
คือ
ใช่ไหมคะ
1981 แล้วก็พิมพ์เรื่อยมาเพราะมันขายดีเป็นหนังสือของนักวิชาการที่มหาลัยฮาร์วาร์ด
อ่า ค่ะ
ก็จะมีโครงการที่วิเคราะห์วิจัยแล้วก็ออกมาเป็นหนังสือเกือบมันก็ไม่ถึงกับเป็นตำรา
ค่ะ ค่ะ
เป็นวิธีแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างผัวเมียระหว่างลูกค้ากับพ่อค้าระหว่างทนาย
ระหว่างธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
เราจะหย่ากันแยกแบ่งสมบัติยังไงหรือว่าจะเอาไปใช้กับการเมืองการเจรจาระหว่างประเทศอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่ ตำรา ระหว่าง ความสัมพันธ์ทางด้าน นโยบายต่างประเทศหลักๆนะมันไม่เหมือนกับที่อาจารย์โจเซฟนายจูเนียร์ฮาร์วาร์ดเหมือนกันนะเขียนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหม
ค่ะ
พอหนังสือเล่มนี้ผมซื้อมาเมื่ออันนี้ซื้อจากคิโนคุนิยะนะคุณศิโรตม์
อ่า
ครับ
เขียนวันที่ซื้อมาตั้งแต่
19 ตุลา 2555
2555
ก็คืออ่านนานแล้ว
แสดงว่าไม่ว่าคุณแพทองธารจะเขียนคำชี้แจงทั้งหมดด้วยตัวเองหรือมีคนที่ปรึกษาช่วยเขียนเนี่ยคนนั้นเขาก็ต้องอ่านหนังสือเล่มนี้เหรอคะ
คือผมจะอธิบายว่า
ค่ะ
หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับผมเพราะว่าผมดูแต่มันดัง
อ๋อ ค่ะ
อะไรดังผมซื้อหมดใช่ไหม
อ่า
ผมก็ซื้อเก็บในห้องสมุดแล้วก็อ่านแล้วก็ทิ้งไปเป็นหนังสือเหมือนกับ
ค่ะ
how to ทำยังไงจะแบ่งสมบัติทำยังไงจะไม่ทะเลาะกันถ้าทะเลาะกันจะมีขั้นตอนยังไงมันกลายเป็นคู่มือแล้วมันขายดีเพราะเป็นหนังสืออ่านง่าย
ค่ะ
นะแป๊บเดียวจบ แล้วผมก็อ่านแล้วก็ทิ้งไปอยู่มาวันหนึ่งคุณแพทองธารมีคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วมีวงเล็บ
ค่ะ
คุณสุทธิชัยนี่ก็ไว
เออ
ก็บอกเฮ้ยprinciple negotiation มันอยู่ในเล่มนี้นี่หว่า
มันอยู่ในหนังสือเล่มนี้แหละก็เลยไปเปิดดูเอ้าเราก็มีอยู่
แล้วก็มา separate อะไร separate the people from the problem ก็ใช่ผมก็เลยบอกเฮ้ยผมก็อ่านมาตั้งนานแล้วนะครับก็เลยกลับมาอ่าน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้มีคุณค่าทางด้านทฤษฎีรัฐศาสตร์การเจรจาระหว่างประเทศอะไรแต่อาจจะเอาไปใช้ได้ส่วนใหญ่นักกฎหมายฮาร์วาร์ดเอาไปใช้ผัวเมียทะเลาะกันแบ่งสมบัติ
ค่ะ
หรือว่าลูกค้ากับเจ้าของร้านค้ามีการทะเลาะกันถกเถียงกันเรื่องสินค้าเรื่องการชดเชยเรื่องอะไรพวกนี้ นะ